คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับปู่ปริศนาโคราชปู่โทรมาแต่เช้าเลยเด้อครับผมเกี่ยวกับเลขนิมิตมื้อคืนเนาะพี่น้องเนาะครับผมแอดมินก็มาเชียร์กะฝากล่วงให้พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมฝากทำคลิปเพื่อจะได้ส่งต่อแนวทางที่ปู่นิมิตได้คำขึ้นครับผมก่อนวันเลขออกเนาะพี่น้องเนาะครับผมก็ลองไปพิจารณาไปฟังแนวทางนำกันเด้อครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภกับปู่โคราชเนาะพี่น้องเนาะครับแอดมินก็มาเชียร์ก็ขอกราบขอบพระคุณปู่พร้อมทาง เอฟ ซี เด้อครับผมกับขอบพระคุณปู่ครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานครับผมก็ขอให้เป็นโชคเป็นลาภแก่ลูกแก่หลานเด้อครับปู่ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่เนาะปู่เนาะครับผมเอาครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้องขอให้พี่น้องสุขุสุขคนโชคดีในวันนี้เด้อครับผมครับไปรับชมเลขนิมิตคำขึ้นที่ปู่ให้มาล่าสุดนี้เด้อครับผมครับ
ฮัลโหล
ปู่กราบนมัสการครับผม
เอออ่า
ปู่ครับอ่าเมื่อคืนนี่เป็นยังไงครับปู่ครับผมโค้งสุดท้ายครับปู่
เออ มันเลขปู่มันมันมันเป็นจังซี่แหมอันนิมิตมันมาขึ้นเมื่อคืนนี่
ครับ
ปู่นั่นตอนแรกๆเนาะปู่ไปไปค้นหาของหยังบุอยู่เทิงเทิงเทิงหมดนะปู่ไปเห็นแมวมันนอนอยู่กับกระสอบปูนมันเหลืออยู่เครื่องหนึ่งปู่ว่าเอ้าปูนมันก็เหลืออยู่จังซี่
ครับปู่
เฮาปูนมาไว้นี่จะหึงจังซี่นะแล้วบ้านนี้มันก็ผ่านไปเนาะนิมิตตัวนี้ก็ผ่านไป แล้ว แล้วก็ไปเห็นผู้ชายสามคนเปลือยกาย
สามคน
เอ่อเปลือยกาย แล้วปู่นั่นเขาเขาสิไปยิงเขาเขาเขาสิไปยิงเขายิงกันน่ะนะ
ครับ
ปู่น่ะเอาปืนไปยิงยิงเขาเขาสิไปเขาสิไปฆ่าผู้ยิงอ่ะนะอันปู่เอาปืนยิงมันยิงบ่เข้าแสดงว่าเอ๊ะเลขเขาสิว่าเขาว่าไว้มันมันบ่ถือปานผู้ชายสามคนมันเปลือยกายมาเนี่ยมันต้องตีเป็นเลขใหม่แล้วมันต้องเป็นสามแปดเก้าหรือห้าแปดเก้ามันตีได้จังซี่เปลือยกายแปดเก้ามันไปเข้ากับแมวกับถุงปูนน่ะนะ
อ๋อครับผม
แล้วแม่นเลขที่ปู่ให้ก็ไปก่อนหน้านั้นมันบ่เข้าแม่นิมิตเมื่อคืนนี่อืมจังว่าปู่เฝ้าโทรมาบอกย่านหลงสน
<laughs>
ป่านนี้นิมิตมันเป็นที่ปู่ไปฝันว่าลูกศิษย์ตายน่ะกันเฮาไปตีอายุเขากับที่เขามาหล่อเจ็ดแปดห้ากับศูนย์สามแดงจึงครึ่งน่ะ
ครับ
มันบ่ได้อยู่ไสเลยมันอยู่ที่ผู้ยิ่งตายลูกศิษย์น่ะเป็นผู้ยิ่งเด้ อืม
โอ้
พอพอเมื่อคืนนี่เขาผู้หญิงเขายืนอยู่ในน้ำสองคนเขายืนจับกันไว้น่ะมันมีผู้ใดผู้ยิ่งปืนมามาถือหัวผู้หญิงตายลงไปในน้ำตายคาที่เลยนะปู่ก็ตกใจเอ้ามันมันเป็นนิมิตเลข
ครับผม
ที่ที่ปู่ที่ปู่ฝันว่าอัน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 ลูกศิษย์ตายที่ที่ปู่มั่นใจว่ามันเป็นนิมิตเลขแน่นอนนั่นน่ะ
ครับปู่
ปู่ไปเข้าใจว่ามันอยู่น้ำอายุเขามันบ่แม่นไงอืมมันบ่แม่นหนึ่งเก่ามันเป็นผู้หญิงตาย <laughs> ปู่ก็เลยเอ้าตายเลยที่เขาบอกไป
เป็น
<laughs> ก็เลยเป็นเพราะว่านิมิตปู่นั่นน่ะอ่ามันมันถ้ามันจังใดมันมันสิเขาว่าเป็นนิมิตเลขบางทีกับปู่ก็ตีผิดแต่ว่าถ้าเขาตีผิดไปนี่ขึ้นสุดท้ายมันสิบงมาเลยเด้
อ๋อ ครับ
อืมอันก็เลยสิว่าข้างบนน่ะมันสามแปดเก้ากับห้าแปดเก้า
สามแปดเก้าครับห้าแปดเก้าครับผมสาม
ข้างล่างนี่มัน นะ ข้างล่างนี่มันมันสี่ศูนย์มันบ่แม่นหนึ่งเก้าแล้ว
ก็คือผู้หญิงตายเนาะครับผม
แม่นมันอยู่ที่ผู้หญิงตายเพราะว่าผู้หญิงเขายืนอยู่ในน้ำแล้วแต่ผู้ใดยิงปืนมาไปถือหัวเขาตายคาที่จมลงไปในน้ำบนไหมเอ้าปู่ก็เลยสะดุ้งเอ้าเขาว่ามันอายุอันลูกศิษย์สิบเก้ามันบ่แม่นเกินมันเป็นอยู่ที่ว่าผู้หญิงตายนี่
ลูกศิษย์ผู้หญิงครับ ครับปู่
อืมมีมีมีซ้ำนี่ล่ะ
อ๋อ ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านั้นนั่นอันนี้อันแล้วแต่ดวง เอฟ ซี เด้อให้ฟังปู่เลยว่าปู่น่ะว่าเลขที่ปู่บอกไปก่อนหน้านั้นมันบ่เข้า
ครับ เพราะว่ายิ่งยิ่งใส่ผู้ชายสามคนน่ะยิ่งบ่เข้าแม่นบ่ปู่
อืม แม่นแล้วเขาเปลือยกายมันมันเป็นเรื่องที่แปลกบ่ซั่นเอาผู้ชายปาโตเบิดเลยสามคน
ครับ
อืมเขาเขาเขาสิไปฆ่าผู้หญิงกับปู่นั่นเอาปืนไปยิงเขามันบ่เข้ามันเป็นน้ำไปไหม <laughs> คือคืออันอันมันนิมิตแบบนี้มันเคยเป็นหลายเทื่ออยู่มันบ่งบอกว่ามันบ่เข้าเลขมันบ่เข้า
โอ้
อันนี้ก็ให้เอฟซี
เลข ครับ
ฟังแล้วก็พิจารณาเอาเด้อก็สิว่าปู่อันอันผ้าเป๋จังซั่นจังซี่แต่ว่าลัทธิปู่นี่ปู่เบิ่งมาโดนแล้วคือที่ฝันว่าลูกศิษย์ตายน่ะมันก็เป็นเลขกันละแต่ว่ามันบ่แม่นอายุเขามันไปเป็นสี่สิบเขาเป็นผู้หญิงนะ
ครับ อืม ครับเขาเป็นลูกศิษย์ผู้หญิงครับ
อืมเพราะว่าเมื่อคืนนี่เขายิงหัวผู้หญิงอยู่ในน้ำ
เป็นสี่ศูนย์ศูนย์สี่ครับผม
สี่ศูนย์ล่าง ถ้าอันอันอันนี้ถ้าแม่นถ้าแม่นอัน
ครับผม
ถ้าแม่นมันเปิ้นเด้อถ้าแม่นมันเปิ้นเลขล่างน่ะมันก็สิเป็นห้าศูนย์จังซี่นะแต่ว่าปู่ว่าผู้หญิงน่ะสี่น่ะ
ครับผม
อยู่ในน้ำนะอืมตัวเดียวน่ะมันจะหลายตัว
ครับอันนี้คือ
สี่ศูนย์นี่แหละ
สรุปแล้วเนาะปูเนาะครับผมนิมิตขึ้น
สรุปแล้วมือสุดท้ายเลย
ครับขึ้นสุดท้ายเลยเด้อครับพี่น้อง ตามมาให้พี่น้องแต่เสาเลยครับผม
เปลือยกายน่ะ เปลือยกายนี่แปดเก้าแน่นอน
เปลือยกาย
เลขบ่คือหมู่ดอกมันเป็นเลขดังเขาสมัย นั่นเลขดังตลอดกาล
ครับผมอันดังตลอดกาลปูครับ
ใส่มันสามตัวรถมันดังตลอดกาลดีหลายสามแปดเก้าห้าแปดเก้ารถ
ครับผม อันนี้คือ
ยิ่งยิ่งตรงรถ
ครับเลขบนครับผมปูสรุปให้แล้วเด้อครับผม
เออมันดังตลอดกาลแปดเก้าก็ยิ่งตรงเลย
เลขล่างครับ ที่ปูให้ตอนแรกก็คือเจ็ด
เอาไป
เจ็ดแปดหาเนาะปูเนาะครับ
เออเขาเขาบอกว่ามันเลขมันออกจังสันจังสี่เนี่ยปู่บ่ค่อยมั่นใจดอกแต่ว่ามันฝันจังสันก็บอกให้ฟังซื่อๆมันตัวเอาออกจากที่ว่าลูกศิษย์ตายนี่นะ
ครับ สำคัญคือว่าเป็นลูกศิษย์ตายเนาะปูเนาะ
และ แม่นมันมันอยู่ที่คำว่าลูกศิษย์ตายแล้วเขาเป็นผู้หญิงนะนิมิตมันเป็นตัวนี้แบบ มันคือเขาเฮาเฮาไปหาอีหยังแล้วอันมันคือเฮาไปหาอีหยังแล้วมันมันเฮาไก่สิพอมันมีตัวกระโดดออกให้เฮาหลงสนนี่นะเป็นแลน
ครับ
เป็นแลนน้ำอีกอันนึงจังซี่นะ
ครับ
อืมเฮาน่ะสิหาพ่ออยู่แล้วมันมีตัวตัวล่วงนี้นะจังซี่นะลักษณะนิมิตปูนที่เป็นจังซั่นเพราะว่าอัน มันเกิดจากการเพ่งจิตไปใส่มันมันมันบ่แม่นว่าฝันนอนอยู่แล้วฝันไปสุดแสดงบ่แม่น
ครับปู
มันคือเฮานั่งภาวนาเพ่งจิตไปแล้วมันมันมันจิตมันปรุงแต่งจังซี่นะบางครั้งก็ มีเจ้ากรรมนายเวรมามาล่วงออกจังซี่นะคือเฮาเฮาเฮาว่ามันอันนี้แล้วมันก็ แต่ว่านิมิตน่ะมันแม่นอยู่
ครับผม
คือที่ปู่เคยบอกให้ฟังน่ะตะกี้อันสมากับปู่กัน ฝันน่ะฝันถืออยู่แต่ว่าตีเอาเลขผิดจังซี่นะที่มันเคยพลาดเคยหยังมาแต่ว่ามื้อคืนนี่มันเป็นคืนสุดท้ายเลขมันสิออกแล้ว
ครับ ก็คือสรุปแล้วนะปูเนาะเป็นคืนสรุปครับ
ปู่ แม่น อันอันนี้ฝากไว้แน่เด้อผู้ใดที่ว่าสิไปทุ่มอันหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งที่ว่า หยังเนี่ยมันบ่แม่น
อายุลูกศิษย์บ่แม่นล่ะปูเนาะครับผม
แม่นมันตัวแน่นอน อืม
ครับ
เว้าให้ฟังนะก็พิจารณาเอามันก็แล้วแต่ดวงเนาะ
ครับปู
อืมเอออย่าไปคิดว่าอันมันต้องแน่นอนเพิ่นจังจังซี่
ครับ
พิจารณาเอามันถือกับมองนั่นมองนี่กัน บางเทื่อก็พากันม่วนหลายเทื่ออยู่เด้มันดังมานํกันกับไปนํกัน
ครับปู
เรียกปู่มามันคือมันบ่คือหมู่แหม
<laughs> ครับปู
ปู่ว่าเอ้า ต้องมาตัวดังๆตลอดกาลเนี่ยแต่ตัวเขาอ่านตลอดกาลนี่นะท่าน ไว้กายนะมันก็ตีได้อย่างเดียวกันแล้วแปดเก้า
ครับ สามแปดเก้านะปูเนาะผู้ชายสามคน
สามคนถ้าถ้าเขาตีไปผู้ชายเป็นหามันก็คือหาแปดเก้า
เปลือยกาย ครับ
มันตีได้สองแบบอืม
สามแปดเก้าห้าแปดเก้าแล้วก็
มันอยู่ แม่น
ศูนย์สี่ครับผมสี่ศูนย์ครับผม
ที่ศูนย์ เขายิงผู้เขาผู้ยิงตายอยู่ในน้ำเขายิงหัวเลยมันขึ้น มันมันเขาก็มีมีตัวแรกที่ว่าลูกศิษย์ตายน่ะแต่ว่ากูไปหลง ไปหลงสนอยู่ที่อายุเขาสินะ
ครับ
อืมแต่เบิ่งแต่มันบ่แม่นบัดมันขึ้นบ่งสุดท้ายเลยมันบ่แม่น มันโผล่มาเอ้าที่ศูนย์ตัวนี้มันบ่แม่นอยู่ที่อายุมันอยู่ที่ คำว่าผู้ยิ่งตาย
ครับผม
อืม
กับประมาณนี้เนาะปูเนาะครับผม
แม่นถ้ามามือสุดท้ายจังซี่ปู่มั่นใจเลย
เดี๋ยว ครับ ลูกกะจิฝ่าวโลกให้พี่น้อง เอฟ ซี ละปูครับผม
เออฝากเลยนะ
ครับ ครับ ปูครับลูกกะจิรบกวนปูสำนีเด้อครับผม
เออโชคหมานเด้อ เอออ่ารวยๆยกช่องบ่ขายหน้าดอกมันนี่มั่นใจอยู่
ครับ สาธุ ครับกราบนมัสการครับผม
อ่ารวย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 
สาธุ
อ่าเจริญพร
ครับพี่น้องครับผมปูกับ นิมิตได้เมื่อคืนนี่เด้อครับผมสดๆร้อนๆครับผม เกี่ยวกับเลขนิมิตปูก็คือว่าที่ปูให้ไปแต่แรกปูก็ ถือว่าเป็นนิมิตล่วงเนาะพี่น้องเนาะครับคำเมื่อคืนนี่ก็คือ เป็นนิมิตที่ น่าจะเป็นเลขที่จะออกในมื้อนี้เด้อครับผมก็คือสามแปดเก้า ห้าแปดเก้าแล้วก็สี่ศูนย์ครับผมครับ ปูกับไปอ่า เพ่งตอนแรกเพ่งอายุของลูกศิษย์เนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเก้าครับผมแต่ว่าเมื่อคืนก็ชัดเจนก็คือลูกศิษย์เพิ่นเสียชีวิตก็คือเป็นผู้ยิ่งเนาะพี่น้องเนาะลูกศิษย์เป็นผู้ยิ่งก็คือสี่ศูนย์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผมครับขอให้โชคดีครับผมสวัสดีครับ